ครับ สวัสดีครับ เจอกับผมนะครับ วันนี้มะเพชรยนต์นะครับ นี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะสำนักงานใหญ่นะครับผมซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ นี่ก็จะมา รีวิวรถ ระดับพรีเมียมนะครับ เป็นตัว Honda AccordG9 นะฮะคุณลูกค้ามากับสีดำนะครับ ปี สองพันสิบหก นะฮะ นี่นะฮะ สวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ นี่นะครับผมสวยเลยนะครับผม นี่นะครับ ในโฉมด้านหน้านะครับ บอกได้เลยว่าดูทรงสปอร์ตมากๆนะฮะ จะได้เป็นไฟหน้านะฮะแบบ อ่า แอล อี ดี เลยนะฮะคุณลูกค้า นี่นะครับผม นี่สวยๆ อย่างนี้เลยนะครับผม เป็น แอล อี ดี มี Daytime Running Light นะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ นะฮะ กันชนหน้านะครับ สวยอย่างนี้เลยนะครับ ล่างก็จะเป็นแบบรังผึ้งนะครับ บนก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ มีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะครับผม นี่นะครับ สำหรับคุณลูกค้าคนไหนนะฮะ ที่กำลังมองหารถ แบบพรีเมียม รถเก๋งระดับพรีเมียมนะฮะ ผมแนะนำเลยครับกับเจ้าตัว Honda AccordG เก้า นะครับ ปี สองพันสิบหก นะฮะ คันนี้ไมล์วิ่งเพียง หกหมื่น กว่าโลนะครับ ราคานะฮะ อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะฮะ นี่นะฮะ สวยอย่างนี้เลยนะครับ ได้เป็น ล้อแม็กเดิมนะฮะ นี่นะฮะ เป็นล้อแม็ก ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ ได้เป็นยางมิชลินนะครับผม นี่นะครับ สวยอย่างนี้เลยนะฮะ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แม็กสี เทาปัดเงานะครับผม ห้ารูได้เป็นดิสเบรกด้วยนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะฮะ ก็จะได้เป็นสีดำนะครับ มีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยนะครับผม กุญแจนะครับ ก็จะเป็นกุญแจแบบ smart keyless นะครับ นี่นะครับ ด้ามเปิดก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ นี่นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะฮะคุณลูกค้า นี่นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะฮะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับผม สวยอย่างนี้เลยนะครับผม นี่นะครับคุณลูกค้าสนใจนะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ ในส่วนของกระจกนะฮะก็จะมีกล้องติด กันมองนะฮะ รถมาด้านข้างครับนี่นะฮะในส่วนของภายในนะครับบอกได้เลยว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ดูเป็นรถพรีเมียมระดับ ผู้บริหารเลยนะฮะ นี่นะครับ เป็นเบาะหนังนะฮะปรับไฟฟ้านะฮะคู่หน้านะครับ แล้วก็จะได้เป็น พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับผม นี่นะครับ พวงมาลัยสีดำนะครับ หุ้มด้วยหนังสีดำนะครับแล้วก็มีในส่วนของลายไม้นะครับ นี่นะครับ มี Cruise Control ด้วยนะครับ ในส่วนของอแผงประตูฝั่งคนขับนะครับก็ มีระบบเซต เบาะนะครับนี่นะครับแล้วก็จะได้เป็นส่วนของ เซ็นทรัลล็อกนะฮะปุ่มกด เปิดกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะครับ คันนี้ก็จะได้เป็น Engine Start นะครับหรือว่า Push Start นะครับ มีเป็นหน้าจอนะครับ Touch Screen นะฮะ Navigator นะครับ Air Auto นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับมีม่านด้านหลังนะครับ แล้วก็กระจกก็จะเป็นกระจกมองหลังก็จะเป็นปรับออโต้นะครับสามารถสนใจนะฮะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ รถคันนี้นะครับมีคันเดียวนะครับ ในบริษัทนะฮะราคาที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจบอกได้เลยนะฮะรถคันนี้สวยมากๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอีกคันหนึ่งนะครับก็จะมากับสีดำเช่นกันนะฮะ เป็นตัว Accord นะฮะ ตัวนี้นะครับผม นี่สีดำนะครับ G แปด นะฮะคุณลูกค้า สนใจนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะคันนี้ราคาเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบห้า นะครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ อี แอล นะฮะไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน โลนะฮะ นี่คันนี้สวยๆเลยนะครับ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ นี่นะครับ กระจังโครเมียมนะครับ มีไฟตัดหมอกนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็ยางก็จะเป็น ยางใหม่นะฮะ เป็นยาง มิชลินนะครับผม เป็นยางปี สองพันสิบ เจ็ด นะฮะ ขนาดของยาง สองสองห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะฮะ แม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานนะฮะ แม็กห้ารูได้ดิสเบรกสี่ล้อและด้วยนะฮะ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ แล้วก็ด้านเปิดนะฮะ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะ เป็นกุญแจแบบ smart keyless นะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะได้เป็นไฟ ท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่มีกล้องถอยหลังด้วยนะครับผม นี่นะครับ สนใจครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ ผมมะเพชรยนต์นะฮะหรือว่าจะติดต่อเข้าเอ้จะเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับ ที่บริษัทของเรานะครับ เปิดทุกวันนะฮะเวลา เก้าโมงนะครับ ถึง ห้าโมงเย็นนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็ภายในนะครับ ก็จะได้เป็นสีทูโทนนะครับ แผงประตูนะฮะก็จะได้ สีครีมนะครับ ตัดกับสีดำนะครับ แล้วก็มีลายไม้เพิ่มขึ้นมานะฮะ เป็นเบาะพับปรับไฟฟ้านะครับ เป็น push start ด้วยนะครับ นี่นะฮะ สภาพของเบาะบอกได้เลยว่าใหม่มากๆนะฮะ นี่นะฮะ พวงมาลัยเป็น multifunction cruise control นะครับ ได้เป็นจอด้วยนะครับ Navigator นะครับ เครื่องเสียงแบบจัดเต็มเลยนะฮะ นี่นะฮะลูกค้ามีม่านด้านหลังด้วยนะครับ นี่นะครับผม ราคานะฮะอีกทีนะฮะราคาเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ถ้าสนใจรีบติดต่อเข้ามานะฮะคุณลูกค้า นี่นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะยังไงก็ฝาก Honda Accord สอง รุ่นนี้ไว้ให้ลูกค้า ลองดูนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ